มาแล้วเหมือนมาเซเว่นค่ะ รู้สึกว่ามาแล้วจะอิ่มทิพย์ก็ได้กลิ่นทุเรียนนะคะ ไหนนะนี่ร้านคนไทย พี่เข้าใจดีมีทุกอย่างมีข้าวสารนะคะ นี่นะคะข้าวสารส่งมาไม่ใช่มาส่งขายให้คนต่างชาตินะคะ ส่งขายมาให้คนไทยนี่แหละค่ะกินค่ะ
ขายนี่ด้วย
ค่ะ อะไรคะอุ้ยนี่แหละค่ะ ทุเรียนค่ะ นี่นะคะ ดมเอาค่ะ อิ่มทิพย์ค่ะ ลูกเท่าไหร่กันนะพี่
โลละ21
โลละ21ยูโรนะคะ ไม่ใช่21บาทนะคะ คูณไปตอนนี้เท่าไหร่คะ37หรือ36นะคะ มีของแห้งของสดพี่เช็คเป็น
อ่ะไปร้านไทยมาได้อะไรมามั่ง ขนมจีนนะคะ แห้ง2ยูโร30 400 กรัม เอามาต้มนะ ก็ได้เป็นขนมจีนนะคะ มาม่า
You're talking to me, Mommy.
No, talking with friends.
Which friend?
Friend from Thailand. มาม่าห่อละ1ยูโรห่อใหญ่นะคะ ต้มกิน สะใจ พริกสดห่อนี้จะวัด
Really?
Yes.
Can I see?
2ยูโร80นะคะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย ห่อนี้1ขีดเด้อ100ป่ะ ถ้าเป็นเงินไทยนะ ประมาณนี้นะคะ นี่อยู่ต่างประเทศชีวิตต่างประเทศ พริก1กำมือนะคะ100ยูโรเอ้ยไม่ใช่100บาท2ยูโร80นะคะเพื่อนๆกินต้มมาม่ากันค่ะ ไปร้านไทยมาแล้วก็มาต้มมาม่ากันค่ะ น้ำเดือดใส่มาม่าลงไป ใส่ไข่ไป2ฟองนะคะรอให้เดือดอีกรอบหนึ่งใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้มีผักกาดขาว ใส่ไปเยอะๆค่ะ ไม่ชอบกินผัก มาม่า1ห่อ1ยูโรใส่ไข่2ใบ ได้สารอาหารครบ คนคนคนให้เข้ากันแล้วก็สุกได้เยอะนะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ รอให้ผักสุกนิดนึง น่ากินนะคะ นานๆกินที เสร็จแล้วเรียบร้อย น่าอร่อยนะคะกินต้มมาม่ากันค่ะ ชามใหญ่